เครดิตผู้แปลเพจแปลจนหลังเดาะ v.2 สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลยครับ นี่พี่คือว่าเรื่องก่อนหน้านี้น่ะ มันจะไม่เป็นไรจริงๆงั้นหรอกเหรอ อะ ระดับรากฐานน่าเป็นระดับเริ่มต้นของผู้บ่มเพาะพลังวิญญาณ ดังนั้นแล้วตามปกติมันก็จะสัมผัสพลังวิญญาณในร่างกายไม่ได้หรอกนะ แล้วฉันจะเอายังไงต่อดีล่ะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะเตรียมตารางฝึกให้เจ้าในภายหลัง แต่ว่าเจ้าจะต้องฝึกอย่างน้อยสองชั่วโมงต่อวัน ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะกลับเป็นผู้ชายอยู่แล้วก็นะ เออ คือว่าพี่เรื่องนั้นเอาไว้ที่หลังได้ไหม ฉันกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องเซียนผมขาวที่มาหาฉันมากกว่า อืม เจ้าบอกว่าจุดประสงค์ของนางคือวางเกสรจันทรานี่สินะ ใช่แล้วล่ะ เธอพูดออกมาแบบนั้น หรือว่าเธอจะเป็นคนรู้จักของพี่งั้นเหรอ เรื่องนั้นมานานแล้วและยิ่งไปกว่านั้นที่ต้องกังวลตอนนี้คือความผันผวนทางวิญญาณของเจ้าต่างหาก อะไรกันแล้วนี่พี่ไม่มีทางแก้หรอกเหรอ แน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วล่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ ไหนบอกมาสิ ง่ายมากก็แค่ต้องเสริมพลังของตาประทับวิญญาณที่อยู่บนร่างกายของเจ้า เอ๊ะอย่าบอกนะว่าพี่จะจับใช้แก้ผ้าอีกแล้วนะ เลิกพูดไร้สาระแล้วถอดออกมาซะ <laughs> แค่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็เสร็จแล้วข้าใช้เวลาไม่นานหรอก ข้าก็แค่ต้องเพิ่มลวดลายวิญญาณเข้าไปในตาประทับนี้ก็พอแล้วมันก็สามารถซ่อนความผันผวนทางวิญญาณในร่างกายของเจ้าได้ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ขอบเขตแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ไม่สามารถสัมผัสถึงความผันผวนนี้ได้หรอกนะ โอเคงั้นฉันกลับก่อนนะว่าแต่พี่ต้องอยู่ที่นี่อีกนานไหม อืมก็คงไม่นานหรอกแต่ต้องใช้เวลาอีกสักพักในการสะสางธุระของข้าที่นี่ ช่วงนี้เจ้าก็ระวังตัวไปก่อนละกันเรายังไม่รู้ว่านางผู้นั้นเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ จริงสิพี่เย่สัปดาห์หน้าที่โรงเรียนฉันมีงานวัฒนธรรมละ อ๋อเหรอ แล้วไงล่ะ อะไรกันนี่พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันมีประกวดร้องเพลงหน้า อ๋อประกวดร้องเพลงนี่เอง เออประกวดร้องเพลง เออเอออ๋อข้ายังจำได้อยู่ละ นี่พี่แน่ใจนะ นี่พี่คงไม่ได้โกหกแบบว่าเออฉันลืมอะไรแบบนี้หรอกนะ แล้วเหตุใดข้าจะต้องโกหกเจ้าด้วยล่ะ เจ้ากลับไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้าจะติดต่อไป เดี๋ยวก่อนสิพี่เย่ เฮ้ยลืมไปซะสนิทเลยว่าสัญญากับหมอนั่นเอาไว้ ลูกพี่เจ้าหมอนั่นวิ่งหายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงตราบใดที่หมอนั่นยังอยู่ในโรงเรียนหมอนั่นก็ไม่มีทางหนีเราได้หรอกนะ โอ้รับทราบแล้วครับ พวกเราได้ปิดล้อมทางออกของโรงเรียนไว้หมดแล้ว การที่จะออกจากโรงเรียนไปนั้นยิ่งไปไปไม่ได้ เฮ้ยรับมือกับไอ้เจ้าพวกบ้านั่นยากชะมัดเลยแฮะเฮ้ยอยากกลายเป็นอากาศจัง เรื่องไหนจะเป็นเรื่องที่ต้องถูกบังคับให้ลงไปประกวดร้องเพลงนั่นอีก ช่วยไม่ได้แล้วนะยังไงก็ต้องทำ อยากติดโควิดแล้วไปอยู่ในโรงพยาบาลจังโว้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรทำซื้อน้ำกินดีกว่า ความรู้สึกนี่มัน พวกนายเนี่ยตื้อชะมัดยากเลยนะ แค่เราเพ่มันบอกว่าเราตื้ออะรู้แม่งเลยแม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราถามอะไรอยากมันสักนิดสักหน่อยก่อนไหม อ๋อง่ายเลยครับได้ กดกดจิ้มจิ้มส่งแม่ง นั่นแกคิดว่าจะหนีพวกเราไปได้ยังไงเหรอ วันนี้นี่แหละความแค้นของพวกเราจะต้องถูกชำระ ถ้าจะโทษก็โทษที่พวกแกไม่เนื้อหอมสิฟ้า น้อยนี่แกแกนี่มันน่าอิจฉาชะมัดบังอาจว่าหลอกสาวสวยไปกินอยู่ด้วยแต่สองคน วันนี้ไม่ว่ายังไงพวกเราจะต้องเอาเลือดที่หัวของแกออกมาให้ได้ เฮ้ยซูโม่ไหนบอกว่าพวกเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันแล้วไงแล้วไงทำงี้ล่ะ เมื่อแหมก็ขอโทษด้วยนะน้องชายแต่ว่าเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครว่า ในเมื่อพูดงี้ฉันก็ไม่ต้องออมมือแล้วสินะ ทีแรกก็กะว่าจะไม่ใช้หรอกนะแต่ว่าพวกนายเนี่ยบังคับให้ฉันทำเองไม่มีทางเลือกหรอกนะ เอาล่ะเตรียมรับมือให้ดีๆด้วย เฮ้พวกเราบุกพร้อมกันนี่แหละบวกแม่งเลย กระโดดหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาจากนั้นก็ ผมยอมแล้วครับพี่ๆทั้งหลายเปิดไว้ชีวิตผมด้วย โค้งคำนับสุดชีวิตสยบแทบแนบเท้ามาร เอ๊ะก็ทีแรกเห็นว่าจะทำอะไรไงมากราบงี้ล่ะ